ผลงานที่ดี จะเป็นกรอบป้องกันพวกเราทุกคน
อลิสาพนักงานใหม่ที่ทำยอดขายสูงสุดตั้งแต่บริษัทของเราเคยมีมา
ส่วนนิเมศน้องใหม่ในทีม
没问题。
请再给我们一次机会，这次我会把每个部分都翻译给陈总您。
ที่ไทยธนาเนี่ยเขาให้ความสำคัญเรื่องระบบอาวุโส แต่สำหรับผม ความสามารถต้องมาก่อน
แต่ดิฉันไม่เห็นด้วย เพราะการทำแบบนี้เป็นการทำลายระบบความเป็นทีม และระบบความอาวุโสของบริษัทนี้
เดี๋ยวเรามานั่งรอดูคนทะเลาะกันดีกว่า
รู้ทั้งรู้ว่านี่เป็นลูกค้าฉัน แต่ก็ยังจะไปขาย
ความสามารถมันสอนกันได้ แต่มารยาทเนี่ยมันควรจะมีตั้งแต่เกิด
แทงข้างหลังอลิสแบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยหรอพี่
นี่มันกลางร้านนะเบา
เบาได้ยังไงอะ
ทำให้ผมดูหน่อยว่าคุณยังมีค่ากับบริษัทนี้อยู่
วงการนี้มันแคบ และสิ่งที่เธอทำมันไม่ต่างอะไรจากการประจานตัวเอง ฉันไม่เอาคนอย่างเธอไว้แน่
แต่ฉันเป็นพนักงานใหม่ที่ทำยอดได้สูงที่สุด ถ้าอยู่ไม่ได้เนี่ยก็ให้มันรู้ไป